เสือ ตื่นได้แล้ว นอนอะไรนักหนา ดูมันทำหน้า ดูมันทำหน้าเข้าสิ ตาน่ะ โอ้โห ตาขวางเลยนะ
โธ่พ่อไม่มีอะไรทำได้ไงฮะ เรียกอยู่ได้คนจะนอน โอ้โห เดี๋ยวก็สวบเข้าให้นะสิ
ทำไมวันนี้มันโหดจังนะ ฮะ ทำไมมันโหดจังอะ ตาขวางเลยนะ จะสวบพ่อด้วยเหรอ โอ้โห
แล้วมาเรียกทำไมอ่ะ คนกำลังนอนนะฮะ โอ้โห ไม่มีอะไรทำได้ไง เริ่มรำคาญพ่อแล้ว คนนอนนะเวลานอนอย่าเรียกดิ ว้าว
แล้วกลางคืนทำไมมันไม่ยอมนอนฮะ
คนไม่ง่วงจะนอนได้ไงพ่อ ว้าว ง่วงตอนนี้ก็นอนตอนนี้สิ
ไม่ใช่อะไรหรอกนะ พอมันนอนกลางวันอิ่มแล้วใช่ไหม กลางคืนมันไม่นอนไง มันมากวนพ่ออะ พ่อไม่ได้หลับได้นอนเลยอะ รู้ไหม